ลูกไก่เป็นก็ใหม่ขอต้อนรับเข้าสู่ Kitchen ครัวระเบิด simulator นะคะวันนี้เราจะมาทำไก่ทอดกันนะ พอพูดถึง boom kitchen มันก็ระเบิดเลยอ่ะก่อนอื่นเราต้องล้างไก่ก่อนแต่วัตถุดิบก็คือไก่งี่เง่าหนึ่งตัว แล้วก็เอาไปล้าง ผมจะใช้ล้างมือท่านนี้นะ ไป เอ้ยผู้ช่วยกระทืบด้วยกัน กระทืบไก่
แต่ว่าเชฟคะ เชฟคะ คือว่านะคะ ถ้าเราเอาตีนไปย่ำไก่ไก่มันจะมีเชื้อโรคแบคทีเรียเพิ่มขึ้นนะคะ
ตีนกูสาด
มึงโง่หรือมึงโอเคกูเชื่อมึงก็ได้วะ
ตีนกูสาดกูเพิ่งล้างตีนมา
เดี๋ยวกูไปล้างตีนแป๊บ โอเคกูกลับมาล้างตีนแล้วไปเดี๋ยวจัดการเอง
โอเคหลังจากที่เราล้างไก่เสร็จแล้วแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ตั้งเตา
ตอนนี้ไก่เราเสร็จแล้วนะคะ
แป๊บหนึ่งวิธียังไม่เสร็จนะ
ไก่เราเสร็จแล้วนะคะ
วิธีเรายังไม่เสร็จนะครับ ก่อนอื่นเราต้องวางไก่ไว้ตรงต้มน้ำก่อน
ใส่ไปแล้ว
หมบ แล้วจากนั้นเราก็ตั้งเตา
ขอมาสิ
ฟริ้ง ตั้งเตา เปิดให้ประมาณ150 150ให้ไฟให้มันร้อนไปเลยแล้วจากนั้นเราก็รอประมาณ5 นาที จากนี้ก็เลยทีรออะไรล่ะเต้นดิรออะไร
ใช่รอมา5 นาที
รอมาเต้นดิรออะไร
ปิดเลยนะครับเชฟ มันน่าจะพอดีนะเชฟครับมันไม่นะคะเชฟครับมันจะไม่นะคะ
โอเคตั้งปิดเตาปิดเตาปิดเตาตีหนึ่งปิดเตาละ
เชฟคะ มันก็ไหม้อยู่ดีค่ะเชฟ
มันไม่ไหม้หรอกมันคือ well done super well done เข้าใจหลักการไหมเนี่ย
แต่ว่าลูกค้าเขาสั่งเนื้อ legendary นะ
โห legendary เหรอไม่ต้อง
เผื่อใครไม่รู้ตัดต่อภาพไปแปะไป
โอเค legendary เหรอโอเคเปิดตั้งเตาอีกรอบหนึ่งดึง
แล้วว่าเราผิดตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเราควรจะเอาเนื้อวัวแบบสดๆมาเลยนะ ค่ะ
โหเขาสั่งแต่เราเขาสั่งเนื้อแต่เราทำไข่
กูปากกูเป็นคนรับออเดอร์มึงเงียบปากไปเลยไอ้อ้วน
กินอ้วนมันก็อ้วนเหมือนกันแหละ
ต่อเลยเดี๋ยวกูไป
เมื่อกี้ผู้ช่วยของผมเผลอเป็นลมไปแล้วนะตอนนี้เรา
เป็นลำโพง
มาทำเนื้อกันต่อนะโอเคเปิดน้ำแล้วก็ เปิดน้ำนะผู้ช่วยมาช่วยกันดิ
กูไปล้างตีนแป๊บนึง ออกไป เรียบร้อยครับเชฟ
โอเคแล้วก็ตั้งเตา
เออหมายถึงเรียบร้อยค่ะเชฟ
โอเคแล้วก็ทำ legendary แล้วก็ทำให้ เดี๋ยวนะ legendary เท่ากับเท่าไหร่วะเท่ากี่นาทีวะ
เออแล้วลูกวัวสด
โอเค
เพิ่งออกมาจากท้องแม่
โอเคลูกวัวสดได้เวลาไปตามหาวัวแล้วมึงมานี่อีเด็กดอก
แล้วก็ทำใหม่
ได้เวลาขึ้นรถได้เวลาขึ้นรถแล้ว
ใช้ได้ไหม
เออใช้ได้อยู่โอ้โหนี่มันเพิ่งยืมมาใช่ไหมเนี่ย
เออใช่มีเข้ามาไปเราไปฟังกันต่อดีกว่า
โอเคเราไปฟาร์มกันต่อ โอเคถึงแล้ว เยียด เดี๋ยวเวลา ผู้ช่วยถือดาบ ไอ้นี่มันขวานกูบอกให้ถือดาบ
แล้วรอแป๊บเร็วเฟลดับมา
ไอ้นี่มันปืนกูบอกว่าเอาดาบ
ใช้ได้นะไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
หยุดหายใจทันที
โอเคไอ้วัวมันอยู่ไหนวะ
อ้อนี่คอกหมา
อ๋อ และวัวอยู่ไหน
อ้อวัวเพิ่งเอาไปขนที่โรงเชือดเมื่อวานน่ะไปหมดเลย ยกฟาร์มด้วยแล้วก็ฟาร์มก็เจ๊งแล้วด้วย อ้อแล้วก็เจ้าของฟาร์มก็เพิ่ง
โอ้
สิ้นลมหายใจไปเมื่อวาน
โอ้โอเค โอ้นั่นไงลูกวัวไปล่ามันเร็ว
แต่วัวไม่น่าดำขนาดนี้นะแถมวัวก็ไม่น่ามีหนวดด้วย
เข้าปาก
โอเคแล้วคุณแล้วกัน
โอเคเก็บแมวมา
แต่เดี๋ยวแม่นี่เราได้เพิ่ง1 เดือนเองนะ
โอเคเก็บลูกวัวมาไปกันไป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 เร็ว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 
แล้วทำไมต้องรถด้วยวะนี่ก็แค่รถธรรมดานะมันคงไม่มีตำรวจไหนมาจับหรอกดาว5 ดาว
คุณติดทัน
ใน GTA โอ้ไม่ตอนนี้เราเล่น GTA อยู่
โน ไปกัน เร็ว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 
เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วสุดนะครับ
โอ้ช้าจังเลยอะทำไมเนินขับช้าจังวะ ถึงบ้านแล้ว
เอ้ยเราต้องยูเทิร์นไปอีกไม่เป็นไรต้องยูเทิร์น
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
ไม่ต้องยูเทิร์นอีก
แล้วต้องส่งให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอลูกค้าเขาให้กี่นาทีวะ
เออ ได้แหละ
ตอน
ได้ครับ
โอเคไปทำอาหารก่อนไปไปไป
มาถึงบ้านเดี๋ยวละเฮ้ยทำมาแล้วเราต้องไปแล้วอ่ะ
โอ้ยทำ
ทีได้ปะตอนนี้ค่ะผมมีเรื่องจะบอก
โอเค
หนูนาคลอด
ว่า เฮ้ยจะเพิ่งไป โอเคตอนนี้ผู้ช่วยของผมไปแล้วโอเคขยำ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 เสิร์ฟให้ลูกค้าโอเคแล้วเสร็จแล้วโอเค bye bye แค่นี้ก็จบแล้ว bye bye
นั่นน่ะไอเว็บนั้นน่ะ
ไม่รู้ one two one two one two three one two one หาฟู เอ้ยกูบอกให้ปิดกูบอกให้ ปิดปิด ระเบิด